การตัดชิ้นส่วนมนุษย์เพื่อทดลองเช่น ตัดกระเพาะออก แล้วนำลำไส้ต่อมาที่หลอดอาหารโดยตรง เพื่อตรวจสอบว่ามนุษย์จะมี ชิโร อิชิอิ นายแพทย์ปีศาจแห่งกองทัพอาทิตย์อุทัย ชิโร อิชิอิคือนายแพทย์แห่งกองทัพญี่ปุ่น ผู้ทำการทดลองผิดมนุษย์กับเหยื่อของกองทัพ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ความโหดร้ายที่เขาทำต่อเพื่อนมนุษย์ ยังคงเป็นที่พูดถึงและน่าขนลุกจนถึงทุกวันนี้ อิชิอิ เกิดที่ญี่ปุ่นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง โดยเป็นลูกคนที่สี่ของเจ้าของที่ดินรายใหญ่ และครอบครัวของเขา ยังเป็นผู้ผลิตสาเกอีกด้วย ตั้งแต่วัยเรียนอิชิอิก็เป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาด และได้รับยกย่องให้เป็นเด็กอัจฉริยะ เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่ม อิชิอิเลือกที่จะเข้ารวมกับกองทัพ อิชิอินั้นมีรูปร่างและบุคลิกของทหารที่โดดเด่น โดยเขามีความสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยชาวญี่ปุ่นในสมัยนั้น และยังแต่งกายเนียบ สะอาดสะอ้าน มีเสียงทุ้ม ทรงพลัง ระหว่างอยู่ในกองทัพนี้เอง อิชิอิก็พบว่าตนนั้นหลงไหลในวิทยาศาสตร์ และพยายามอย่างหนักที่จะเป็นแพทย์ประจำกองทัพ คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก อิชิอิเข้าเรียนที่คณะแพทย์ มหาวิทยาลัยโตเกียว และเป็นนักเรียนที่เข้าข่ายอัจฉริยะ และต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด อิชิอิได้อ่านบทความ เกี่ยวกับอาวุธชีวภาพ และสนใจอย่างมากจนถึงขั้นตั้งใจว่า ตนต้องเป็นที่หนึ่งด้านอาวุธชีวภาพ และพยายามผลักดัน ให้กองทัพใช้อาวุธชีวภาพ แต่ความพยายามของอิชิอิก็ดูจะยาก เนื่องจากเขาก็ไม่ได้มีตำแหน่งสูงอะไร และในขณะนั้น ก็กำลังมีกฎหมายระหว่างประเทศฉบับใหม่ ที่มีผลกับเรื่องของอาวุธชีวภาพด้วย ไม่เพียงแค่นั้น หากแต่ญี่ปุ่น ยังได้ลงนามในข้อตกลงเจนีวา หากแต่ยังไม่ได้ให้สัตยาบัน อิชิอิจึงมองเห็นทาง ที่จะได้รับอนุญาตให้ทำการพัฒนาอาวุธชีวภาพ อิชิอิได้ขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อศึกษาและวิจัยว่าประเทศอื่นกำลังพัฒนาอาวุธชีวภาพอย่างไร และได้รับอนุญาต เขาจึงออกเดินทางในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ร้อยยี่สิบแปด อิชิอิ ได้ไปเยี่ยมชมโรงงานอาวุธชีวภาพต่างๆ ในสหรัฐอเมริกาและยุโรป และเขาก็ได้กลับมาญี่ปุ่นพร้อมแผนการสำคัญ ถึงแม้จะมีข้อตกลงเจนีวา ที่ระบุให้หลายๆประเทศ ห้ามใช้อาวุธชีวภาพ หากแต่หลายๆประเทศก็ได้ทำการพัฒนาอาวุธชีวภาพ หากแต่ยังไม่มีใคร นำออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ก่อนที่สงครามโลกครั้งที่สองจะอุบัติขึ้น กองทัพญี่ปุ่นเริ่มที่จะพิจารณา การพัฒนาอาวุธชีวภาพ โดยมุ่งหวังที่จะให้อาวุธของตนเป็นที่หนึ่งในโลก ในเวลานั้น ชื่อเสียงและหน้าที่การงานของอิชิอิก็เติบโต โดยเขาได้รับตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ ด้านภูมิคุ้มกันวิทยา ในโรงเรียนแพทย์กองทัพที่โตเกียว อีกทั้งยังได้ตำแหน่งพันตรี และได้รับการสนับสนุนจากนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญ ภายหลังจากที่ญี่ปุ่นรุกรานแมนจูเรีย ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ญี่ปุ่นก็ได้กวาดทรัพยากรสำคัญต่างๆ ไปใช้ในอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น ทหารญี่ปุ่นที่รุกรานมองว่าชาวบ้านนั้น เป็นเพียงกั้งขวางคอที่น่ารำคาญ หากแต่อิชิอิ ไม่คิดอย่างนั้น สำหรับเขาชาวบ้านเหล่านี้คือหนูทดลองชั้นดี งานวิจัยด้านชีวภาพของอิชิอิ จะทำในโรงงานหลายแห่ง เช่นที่ฮาบินประเทศจีน อิชิอิก็ได้ก่อตั้งโรงงานอาวุธชีวภาพ หากแต่ก็พบว่าไม่สามารถทำการวิจัย และทดลองกับมนุษย์ในเมืองนี้ได้ เมื่อเป็นอย่างนี้ อิชิอิจึงสร้างโรงงานลับแห่งใหม่ ตั้งอยู่ทางใต้ของฮาบินประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร โดยเขาได้ทำการถล่มหมู่บ้านที่มีบ้านประมาณสามร้อยหลังคาเรือน และสร้างฐานทัพของตน และเกณฑ์แรงงานชาวจีนมาใช้ในการก่อสร้าง ณ สถานที่แห่งนี้เอง จะก่อกำเนิดหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ที่น่าสะพรึง การทดลองในช่วงแรกคือ การเจาะเลือดของนักโทษทุกๆ สามถึงห้า วัน จนนักโทษนั้นร่างกายอ่อนแอ ก่อนจะฆ่านักโทษด้วยยาพิษ เมื่อนักโทษหมดประโยชน์ โดยนักโทษส่วนใหญ่ มีชีวิตไม่เกินหนึ่งเดือนหลังจากถูกส่งมายังที่คุมขัง คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เหล่านักโทษได้พยายามจะต่อต้านและหลบหนี โดยอาศัยจังหวะ ที่ทหารญี่ปุ่นกำลังเฉลิมฉลองเทศกาลฤดูใบไม้ร่วง และทหารส่วนใหญ่ก็เมา และไม่ได้จัดเวรยามเข้มงวด ก่อกบฏและมีนักโทษหนีไปได้จำนวน สิบหก คน ซึ่งต่อมา นักโทษที่หนีไปได้ก็ได้มาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในสถานที่แห่งนี้ แต่ถึงจะเกิดการกบฏ หากแต่อิชิอิก็ยังดำเนินงานของตนต่อไป อิชิอิออกแบบหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ของตน ให้เป็นศูนย์กลางความทันสมัย มีคุกสำหรับนักโทษ มีโรงงานผลิตระเบิดเชื้อโรค สนามบินที่มีกองทัพของตน และยังมีส่วนที่ใช้ในการกำจัดศพอีกด้วย สำหรับส่วนอื่นๆนั้น ก็มีหอพักให้กับเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่น และมีทั้งบาร์ ห้องสมุด สนามกีฬา แม้แต่ซ่องก็ยังมี อิชิอินั้นเป็นแพทย์ประจำกองทัพ โดยหนึ่งในจุดมุ่งหมายของเขาก็คือ การพัฒนาการรักษาทหารญี่ปุ่น โดยเขาได้ทำการศึกษาถึงความทนทานของร่างกายมนุษย์ เช่นการทดลองเลือด เขาจะศึกษาว่า มนุษย์จะเสียเลือดได้มากแค่ไหนโดยไม่ตาย ไม่เพียงแค่นั้น ยังมีการทดลองผิดมนุษย์ตามมาอีกมากมาย เช่นการนำคนเข้าไปในห้องความดันสูง และปล่อยคนนั้นไว้ข้างใน จนลูกตาหลุดกระเด็นออกมา ร่างกายระเบิดแหลกเละ โดยนี่เป็นการทดลองว่า มนุษย์จะสามารถทนต่อความดันได้มากขนาดไหน นักโทษบางรายก็ถูกฉีดน้ำทะเลเข้าไปในร่างกาย เพื่อดูว่า น้ำเค็มจะสามารถนำมาทดแทนน้ำจืดได้หรือไม่ การตัดชิ้นส่วนมนุษย์เพื่อทดลองเช่น ตัดกระเพาะออก แล้วนำลำไส้ต่อมาที่หลอดอาหารโดยตรง เพื่อตรวจสอบว่ามนุษย์จะมีชีวิตรอดหรือไม่ถ้าไม่มีกระเพาะ การผ่าตัดมนุษย์โดยไม่ให้ยาสลบ การตัดแขนขามนุษย์ แล้วนำมาต่อใหม่สลับข้าง หนึ่งในการทดลองที่ได้ชื่อว่าโหดร้ายทารุณที่สุดก็คือ การทดลองให้ความหนาวกัด ในเวลานั้น การรักษาแผลน้ำแข็ง หรือความเย็นกัดคือการนวดบริเวณที่ถูกกัด หากแต่นักวิจัยของหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ได้พยายามพิสูจน์ว่าวิธีที่ดีที่สุดคือ การนำแผลไปจุ่มลงยังน้ำร้อน ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า หนึ่งร้อย ฟาเรนไฮต์เล็กน้อย แต่กว่าจะได้ผลลัพธ์ วิธีการทดลองนี้ก็มีคนตายไม่ใช่น้อย นักวิจัยของหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง จะนำนักโทษออกมายืนท่ามกลางอากาศหนาวจัด โดยให้เปลือยท่อนแขนที่ราดด้วยน้ำ ให้ยืนอยู่อย่างนั้น จนเห็นว่านักโทษถูกความหนาวกัดแล้ว นักวิจัยจะเอาไม้มาเคาะลงยังแขนของนักโทษ เพื่อดูว่าแขนนั้น แข็งจากความหนาวเย็นหรือยัง ก่อนจะนำนักโทษไปตัดแขน เพื่อนำแขนข้างนั้นไปศึกษา จากบันทึกที่พบในภายหลัง ระบุว่าเหยื่อที่ถูกนำมาทดลองที่อายุน้อยที่สุดนั้น มีอายุเพียงสามเดือน ไม่เพียงแค่นั้น ยังมีการทดลองโดยบังคับให้นักโทษ ใส่หน้ากากกันก๊าซพิษ โดยที่โยนระเบิดแก๊สพิษลงในห้อง เพื่อดูประสิทธิภาพของหน้ากาก การทดลองเกี่ยวกับเชื้อโรคและโรคร้าย โดยมีการบังคับหญิงร่วมรักกับชายที่ป่วยเป็นโรคซิฟิลิส เพื่อพัฒนาเชื้อซิฟิลิส ให้รุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อศึกษาแนวทางของโรค นอกจากนั้น อิชิอิ ยังให้นำช็อกโกแลตที่ปนเปื้อนเชื้อแอนแทรก ไปแจกเด็กๆท้องถิ่น โดยเด็กๆและชาวบ้านที่หิวโหย ก็รับมากินโดยไม่เฉลียวใจเลย คิดว่าเป็นความเมตตาของทหารญี่ปุ่น อิชิอิ วางแผนที่จะใช้อาวุธชีวภาพที่พัฒนา โจมตีสหรัฐอเมริกา หากแต่สหรัฐอเมริกา ได้ทิ้งระเบิดลงอย่างฮิโรชิมาและนางาซากิ ก่อนที่อิชิอิ จะได้ลงมือทำให้ญี่ปุ่นแพ้สงคราม อิชิอินั้นน่าจะเป็นอาชญากรสงคราม และควรจะถูกประหาร หากแต่งานวิจัยของเขาก็ช่วยให้เขารอดชีวิต สิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ภายหลังจากการทิ้งระเบิดลงอย่างฮิโรชิมาและนางาซากิ ก็ได้มีคำสั่งของทางการ ให้ทำลายหลักฐานทุกอย่างของหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง สำหรับตัวเลขของเหยื่อที่เสียชีวิตเพราะหน่วยนี้ ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่คิดคร่าวๆได้ราวๆ สองแสน ถึง สามแสน คน และสำหรับนักโทษที่เสียชีวิตจากการทดลองนั้น มีราวๆ สามพัน คน อิชิอิได้รับคำสั่งให้ทำลายเอกสารหลักฐานทุกอย่าง หากแต่เขาก็แอบเอาเอกสารบางส่วนออกมาจากโรงงาน ก่อนจะไปซ่อนตัวยังโตเกียว ภายหลังสหภาพโซเวียต ได้ยึดแมนจูเรียจากญี่ปุ่น และเกิดสนใจงานวิจัยของอิชิอิ และต้องการจะสัมภาษณ์เขา แต่ไม่เพียงแค่สหภาพโซเวียตที่สนใจ สหรัฐอเมริกาก็สนใจในตัวอิชิอิเช่นกัน และเข้าถึงอิชิอิได้ก่อน ในทีแรก อิชิอิก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง แต่ภายหลังจากถูกหว่านล้อมรับรองความปลอดภัย และทางการสหรัฐก็ให้เงินอีกจำนวนหนึ่ง อิชิอิจึงยอมพูด ก่อนจะเสียชีวิต อิชิอิ ได้บอกข้อมูลแก่สหรัฐอเมริกาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเขาไม่ยอมพูด เก็บงำไปจนเสียชีวิต สหรัฐอเมริกาก็ยอมรักษาคำพูด เนื่องจากสหรัฐอเมริกาเอง ก็ต้องการจะรักษาและครอบครองงานวิจัยของอิชิอิ เพียงผู้เดียว และได้ช่วยปิดบังความโหดร้ายของหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ถึงขนาดที่เคยกล่าวว่า นี่เป็นเพียง โฆษณาชวนเชื่อของสหภาพโซเวียต ทางด้านอิชิอิ เขาใช้ชีวิตอย่างสงบโดยไม่ต้องรับโทษใดๆทั้งสิ้น ก่อนจะเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในลำคอ เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยวัย หกสิบเจ็ด ปี อาจจะเรียกได้ว่า ชิโร อิชิอิ รอดจากผลกรรมของตนเพราะความเก่งแท้ๆ หากงานวิจัยของเขาไม่มีประโยชน์ เขาคงต้องได้รับโทษในฐานะอาชญากรสงครามแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องราวนี้ คอมเมนต์ติชมมาบอกกันได้ค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ